ครับผมเพชรอะตอมเกียรติจำรูญครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติจำรูญครับ
ก็อยู่ที่สระบุรีที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่บังซ้อมแล้วมั้ง
พี่น้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
14ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
56ครับ ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับ หยกขาวเนาะเคยต่อยเขาไหม
ครับ ยังครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายัง
สาม
เขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
บนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เทียนทองครับ
ไปกันบ้างวันนั้น
ชนะน็อกครับ
ชนะน้องไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
42 ครึ่งครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
43 ครึ่งครับ
43 ครึ่งเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาดถ้าไปช่าง
มาพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
20 กว่าครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้เพชรอะตอมเกียรติจำรูญด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะขอให้โชคดีก่อนครับ ถ่ายรูป